วันนี้ครูจะมาสอนพื้นฐานการขับเกียร์ออโต้นะคะ ก่อนหน้านี้ที่ครูมีคลิปเนี่ย2 ล้านวิวนะคะ ยอด 2 ล้านวิวเนี่ยก็คือคลิปนั้นเนี่ยเป็นคลิปอุปกรณ์นะคะ สอนอุปกรณ์นะคะ สอนวิธีใช้รถเกียร์ออโต้ว่าในรถเกียร์ออโต้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง มีเบรก มีคันเร่ง มีเกียร์ใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดคนดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ คืออยากหัดเกียร์ออโต้อะแล้วมาเห็นคลิปนี้นะคะ ครูจะวางลิงก์ สอนอุปกรณ์ในรถนะคะ เกียร์ออโต้ว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ย วางไว้ใต้ลิงก์นี้ใต้คลิปนี้นะคะ เปิดดูอีกคลิปหนึ่งก่อนนะคะ คลิปต้นฉบับอะค่ะว่าอุปกรณ์ในรถมันมีอะไรบ้าง ส่วนคลิปนี้ครูจะมาสอนอะไร มีคนถามมานะคะ แบบ ไม่เคยหัดขับรถเลยอะจะขึ้นขับเนี่ยจะทำยังไง รู้อุปกรณ์แล้วแต่ไปไม่เป็น ไม่รู้จะไปยังไง อันนี้จะมาสาธิตนะคะว่าครั้งแรกเลยเนี่ย ถ้าเราขึ้นรถนะคะ เราศึกษาก่อน ศึกษาอุปกรณ์ในรถก่อนว่ามีอะไรบ้าง จากคลิปของครูนะคะ อีกคลิปหนึ่งที่ครูจะวางไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ครูจะวางลิงก์ไว้ให้ ไปเปิดดูคลิปนั้นก่อน เสร็จแล้วถ้าเราเข้าใจแล้วนะคะ เวลาเราขึ้นหัดขับรถเนาะ เริ่มจากการสตาร์ทรถครูเนี่ยมันไม่มีกุญแจนะคะ ไม่มีกุญแจเป็นปุ่มกดสตาร์ทเลยนะคะ รถของครูเนี่ยมันไม่มีกุญแจนะคะ มันเป็นกดปุ่มสตาร์ท แบบนี้นะคะ มันเป็นกดปุ่มต้องเหยียบเบรกนะคะ เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มลูก กดแล้วปล่อยเลย ทุกครั้งนะคะ ไม่ว่า แล้วเราค่อยเปิดแอร์นะคะ ทุกครั้งเวลาที่เราสตาร์ทรถนะคะ ไม่ว่ารถของเราจะเป็นแบบกดปุ่มสตาร์ทหรือว่ากุญแจก็ตาม ที่ปลอดภัยสุดให้เราเอาเท้าวางที่เบรกนะคะ เหยียบเบรกลงไปนะคะ เหยียบเบรกให้สุดแล้วก็ค่อยสตาร์ท รถครูเนี่ยถ้าไม่เหยียบเบรกมันสตาร์ทไม่ได้ ส่วนรถที่เป็นกุญแจไม่จำเป็นต้องเหยียบเบรกก็สตาร์ทได้นะคะ แต่ครูหมายถึงว่าถ้าปลอดภัยให้ดีที่สุดเอาเท้าเหยียบเบรกเอาไว้ค่ะ แล้วก็ค่อยสตาร์ท ไม่ว่าวิธีการสตาร์ทอันนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม และที่สำคัญนะคะ เกียร์มันควรเป็นเกียร์ P นะคะ ก่อนดับเครื่องตำแหน่งเกียร์ที่ถูกต้องคือมันต้องอยู่ที่ P นะคะ แล้วก็ก่อนออกตัวเนี่ยก่อนที่จะสตาร์ทมันต้องอยู่ที่ P เหมือนกัน อย่างรถครูเนี่ยถ้าตำแหน่งเกียร์นะคะมันอยู่ที่เกียร์ N มันสตาร์ทไม่ได้นะคะ เขาให้ใส่ P มันจะบอกเตือนที่หน้าจอเลยค่ะว่าให้คุณใส่เกียร์ P ก่อนแล้วให้คุณเหยียบเบรกด้วย มันจะมีเตือนนะคะที่หน้าจอ ทีนี้ถ้าเราจะไปเนาะให้เราเหยียบเบรกไว้นะคะแล้วเปลี่ยนเกียร์ก่อนแล้วก็เอาเบรกมือลงนะคะ กดปุ่มลูกแล้วก็เลื่อนมาที่ตัว D นะคะ ตัว D อันนี้ N นะลูกนะ เอาใส่ D ลูก แล้วก็เอาเบรกมือลงค่ะ วิธีเปลี่ยนเกียร์กับวิธี เกียร์เนี่ยว่ามันมีเกียร์อะไรบ้างนะคะ ในคลิปนั้นมีนะคะ อีกคลิปหนึ่งที่2 ล้านวิวนะคะ มี แล้วก็เบรกมือวิธีเอาเบรกมือลงครูก็สอนแล้วนะคะ ในคลิปนั้น เวลาที่เราเปลี่ยนเกียร์เนี่ย ให้เราเลื่อนทีละเกียร์นะคะ ไม่ว่าเกียร์มีหลายแบบนะ เป็นแบบเกียร์ตรงกับเกียร์ซิกแซกอะค่ะ เป็นขั้นบันไดของโตโยต้านะคะ จะเป็นเกียร์ซิกแซกไม่มีปุ่ม แต่ของครูแบบนี้เกียร์ตรงนะคะ ทุกรุ่นเลยที่เป็นเกียร์ตรงๆ มันจะมีปุ่มนะ ปุ่มอยู่ด้านข้างนะคะ ด้านหน้าด้านข้างอะไรก็ช่างมันจะมีปุ่มให้เรากดปุ่มนะคะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนทีละเกียร์ทีละล็อกนะคะ อย่าแบบพลืดพลาดแบบ D ก็เลยไปเลยอย่างเงี้ยเอาทีละล็อกนะคะ แบบนี้หนูอย่าเบรกไว้ให้คุณนะลูกแบบนี้ค่ะ เปลี่ยนทีละเกียร์แบบนี้ อันนี้เกียร์ถอยนะคะ สมมติเราจะใส่เกียร์ D ให้เราเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆเปลี่ยนทีละล็อก P จอดนะคะ R ถอยหลังค่ะ N ว่าง D เดินหน้า นี่คือ4เกียร์นี้นะคะ ที่ใช้เป็นเกียร์หลักเลย ส่วนเกียร์พิเศษอื่นๆนะคะ ก็คุณก็ต้องศึกษาเอาว่ารถของคุณเนี่ยมีเกียร์พิเศษอะไรบ้างนะคะ เกียร์ speed เกียร์สปอร์ต สปอร์ตนี่ไว้แซงนะคะ เกียร์ นู่นนี่นั่น เกียร์ต่ำเกียร์ low อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปศึกษาเอาว่าของเราตอนนี้นะคะ เกียร์นี่ระบบเกียร์นี่มีเยอะมากนะคะ มีหลายฟังก์ชัน อ่ะทีนี้ไปลูก ถ้าเราจะไปนะคะ ให้เราปล่อยเบรกน้อยๆค่ะ ปล่อยเบรกน้อยๆ ค่อยๆปล่อย รถเนี่ยเคลื่อนที่ได้ด้วยเบรกนะคะ เมื่อเราเห็นไหมคะ เห็นข้างๆประตูไหมเห็นภาพนะคะ มันเลื่อนเนี่ย รถนะคะ เวลาที่เราปล่อยเบรกมาเกียร์ออโต้นะคะ ทุกรุ่นค่ะ ปล่อยเบรกมารถมันเคลื่อนที่ได้เลยนะคะ เราอย่าเพิ่งไปใช้คันเร่งนะคะ เราลองฝึกดูก่อนว่ารถเราเนี่ย เราลองจับพวงมาลัยก่อน ลองปรับซ้ายปรับขวาดูซิ หมุนทางซ้ายรถมันก็ไปซ้ายนะคะ หมุนทางขวารถมันก็ไปขวา เราลองขับตรงๆช้าๆไปก่อน เสร็จแล้วถ้าเราขับไวเนี่ย ถ้าเราแบบพอจะควบคุมประคองรถได้แล้วเนี่ย เราค่อยใช้คันเร่งนะคะ หนูขับให้ตรงกลางนิดนึงลูก ตรงกลางเลนค่ะ เลนซ้ายนะลูก ให้เราปล่อยเบรกแล้วทำความรู้จักกับรถก่อนนะคะ ปล่อยเบรกเบาๆ ค่อยๆปล่อย เราดูซิรถเคลื่อนไหมรถเคลื่อนแล้วขยับแล้วนะคะ ส่วนคันเร่งเนี่ยเราใช้ทางตรงบนถนนเลยนะคะ แบบจะวิ่งไปเลยอ่ะ จะไปเลยแล้วเราค่อยใช้คันเร่งนะคะ อย่าเพิ่งรีบใช้ มันจะชนได้นะคะ เกิดอุบัติเหตุได้ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะคะ พื้นฐานการขับเกียร์ออโต้แบบง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไร เราอยากเดินหน้าก็ใส่เกียร์ D ค่ะ สมมติถ้าเราเบรกเราจอด จอดเสร็จปุ๊บ ถ้าเราหยุดชั่วคราวให้เราใส่เกียร์ N นะคะ N ปึ๊บ โอเค แล้วถ้าเราอยากถอยหลังนะคะ เบรกต้องเหยียบไว้ตลอดนะคะ ใส่เกียร์ถอย ใส่เกียร์ถอยค่ะ ใส่เบาๆนะคะ แล้วก็ถอยหลัง ถอยหลังเนี่ยมองกระจกข้างซ้ายขวานะคะหนูมองกระจกข้างซ้าย มองขวา ถอยช้าๆนะลูก สมมติถ้าเราอยากปรับพวงมาลัยมาทางซ้ายทำไงลูก หมุนซ้ายนิดนึง ใช่ แค่นั้นลูก ซ้ายนิดเดียวนะคะ ปรับซ้าย ไหนปรับขวาสิลูก คืน ดูน้องนะคะ ปรับขวา ปรับขวาก็หมุนพวงมาลัยไปทางขวาค่ะ ถ้าสมมติเราจะปรับถอยหลังแล้วปรับให้ตรงนะคะ มองกระจกขวาด้วยนะคะ ถ้าปรับขวามองขวาค่ะ ถ้าปรับซ้ายก็มองซ้ายเพื่อที่ได้เห็นว่า เฮ้ย ที่เราปรับไปเนี่ย มันไปมากหรือไปน้อยไปพอดีหรือยังนะคะ อย่างเช่นเราปรับไปทางซ้ายเราก็มองซ้าย แต่ถ้าเราปรับซ้ายแล้วเราไปมองขวาเราก็ไม่เห็นนะคะ ว่าที่เราปรับไปมันพอดีหรือเปล่า มันพอหรือยังอะเอาง่ายๆว่าพอหรือยังเราไม่รู้ไม่เห็นนะคะ ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนเกียร์ จอด อันนี้ตัวอย่างการถอยนะคะจอดเสร็จทำไงคะปลดเกียร์ว่างทุกครั้งค่ะ N เวลาที่เราเปลี่ยนเกียร์ทุกครั้งนะคะ PRND ต้องเหยียบเบรกให้สุดนะคะ ให้สนิทรถต้องหยุดสนิทนะคะ ถึงจะเปลี่ยนเกียร์ได้ทุกครั้ง ห้ามเปลี่ยนเกียร์ในระหว่างที่รถยังวิ่งอยู่ ส่วนเกียร์ถอยไม่ใช่ ส่วนเกียร์ต่ำนะคะ ของครูนะมีเกียร์ L นะคะ L นี่คือ low ไว้สำหรับ ขึ้นเขาอะไรเงี้ย ขึ้นทางลาดชันมากๆอะค่ะ ปีนเขาอะไต่เขาอะ แต่ที่เขาบอกว่ามีป้ายเตือนว่าให้เราใช้เกียร์ต่ำอะ อันนั้นคือเราสามารถเปลี่ยนได้เลยโดยที่ไม่ต้องจอดนะคะ คือเราแค่ถอนคันเร่งออกนะคะ ให้รอบเครื่องน่ะมันต่ำลง แล้วเราก็เปลี่ยนเกียร์ได้เลยไม่ต้องจอด เราก็ไปต่อได้เลย ยกเว้นนะคะ เกียร์พิเศษอ่ะอื่นๆอ่ะมันจะสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เลยทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องจอดรถแต่ถ้าเราจะใส่ P R N D 4 เกียร์นี้นะคะ4เกียร์หลัก เราจะต้องหยุดรถทุกครั้ง หมายถึงต้องเหยียบเบรกให้สนิทนะคะ รถต้องหยุดแล้วถึงจะเปลี่ยนเกียร์ได้อย่ารีบเปลี่ยนนะคะ เกียร์มันจะพัง บางคนใช้เกียร์ไม่เป็น แล้วบวกกับรถไม่ดีด้วย พังง่ายเลยนะคะ ซื้อมาได้เดือน2เดือนในรถพังเกียร์พังมีบ่อยมากนะคะ ทีนี้ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะคะ พื้นฐานการขับเกียร์ออโต้แบบง่ายๆ ก็ไปดูคลิปนั้นก่อน อีกคลิปหนึ่งของครูนะคะ ที่อธิบายอย่างละเอียดเลยว่าในรถมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อันไหนเรียกเบรก อันไหนเรียกคันเร่ง ที่สำคัญนะคะ เกียร์ออโต้ใช้เท้าขวาเท้าเดียวนะคะ อีกครั้งหนึ่ง มีคนหัดแล้วใช้2เท้าเหยียบนะคะ ไม่ได้ ให้ใช้แค่เท้าขวาเท้าเดียวเท่านั้นนะคะ จะปลอดภัยจะไม่อันตรายกับคนขับนะคะ มีคนถามครูว่าเอาเท้าซ้ายเหยียบได้ไหมครู ถนัดซ้าย <laughs> ครูบอกว่าให้ใช้เท้าขวา เขาผลิตมาเพื่อให้ใช้เท้าขวานะคะ ไม่ได้ใช้เท้าซ้าย ถ้าเกิดครูบอกว่าเท้าขวาคือเท้าขวาเท่านั้นค่ะ ก็แปลว่าเท้าซ้ายไม่ได้ มีคนมาถามครูนะคะ ว่าใช้เท้าซ้ายได้ไหม อ้าว ถ้าใช้เท้าไหนก็ได้ ครูคงบอกว่า ขับเกียร์ออโต้นะคะ ใช้เท้าไหนก็ได้ค่ะ ที่ถนัดเหยียบไปเลย ครูก็ไม่ได้บอกแบบนั้น ครูบอกว่าใช้เท้าขวาก็คือเท้าขวานะคะ เท้าซ้ายใช้ไม่ได้ค่ะ ไม่เกี่ยวกับว่าเท้าไหนถนัดนะ เราถนัด หนูถนัดเท้าซ้ายค่ะครู หนูจะเอาเท้าซ้ายเหยียบได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะมัน <laughs> ไม่ได้ผลิตมารองรับเท้าซ้ายนะคะ ทีนี้ก็มีหลายๆคนนะคะ มีปัญหาอะไรก็จะโทรมาถามครูตลอดนะคะ มาคอมเมนต์ถามครูอะไรเงี้ย มีทุกเรื่องเลยนะคะ ที่มาถาม อันไหนตอบได้ครูก็ตอบนะคะ ตอบไม่ได้ครูก็ไม่ตอบ มีถามแม้กระทั่งครู งวดนี้เลขเด็ดอะไร พรุ่งนี้ วันนี้มีเลขเด็ดไหม <laughs> ถามครูแม้กระทั่งเลขเด็ดนะคะ ครูไม่มีหรอก ครูไม่ใช่คนเล่นหวยนะคะ ถามทุกเรื่อง ถาม ถ้าสมมติครูไม่ตอบแปลว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรถามครูนะคะ เวลาถามครูเนี่ย ถามเรื่องเกี่ยวกับรถนะคะ เรื่องเกี่ยวกับรถ เรื่องการใช้รถ เรื่องการหัดอย่างเงี้ย ถามเลย ครูจะตอบได้นะคะ บางทีก็ถามอย่างอื่นที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องขับรถ แล้วก็ ขอบคุณนะคะสำหรับแฟนๆนะคะ แฟนคลับทั้งหลายนะคะ ที่ติดตามครูตลอดเลย บางคนเนี่ยขับรถไม่เป็นนะคะ ขับรถไม่เป็นเลย สามีสอนให้ก็ไม่เป็นเยอะมาก แต่พอมาเรียนพอมาดูคลิปของครูเพนนะคะ แล้วขับรถได้ อันนี้ก็เก่งมากๆเลย เพราะว่าอะไร เวลาที่ครูสอนนักเรียนเนี่ย หลายๆคนสอนไปก็ยังทำกันไม่ได้เลยค่ะ แต่คนที่ดูคลิปครูแล้วขับได้เนี่ยเก่งมากๆเลยนะ อันนี้ก็สำหรับคนที่ ไม่มีใครสอนนะคะ ก็เป็นวิธีหัดขับแบบง่ายๆนะคะ ลองก่อน ลองเคลื่อนเดินหน้าถอยหลังช้าๆก่อนนะคะ ลองทำความรู้จักกับรถก่อน แล้วค่อยไปบนถนนนะคะ อย่างจะออกถนนใหญ่เนี่ย ไม่แนะนำนะคะ ว่าให้หัดบนถนนใหญ่ หัดในซอยแบบนี้ก่อนค่ะ แบบที่มันไม่มีรถอ่ะ หรือว่ามีรถน้อยๆนะคะ ให้หัดแบบนั้นค่ะ แล้วก็ค่อยออกถนนใหญ่ ให้เราแบบรู้สึกว่าเราควบคุมรถได้แล้วนะคะ ควบคุมรถได้ เลี้ยวเป็น ขับรถตรงทางแล้วเราค่อยไปออกถนนใหญ่นะคะ ให้มีพื้นฐานนิดนึง ให้รู้สึกว่าควบคุมรถได้ก่อนแล้วค่อยออกไป มันจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุง่ายๆนะคะ อันนี้ก็ช่วงนี้ครูรับสอน ช่วงปลายเดือนนะคะ ครูจะไปสอนที่กรุงเทพนะคะ ตอนนี้ยังว่างอยู่วันที่ 1-5 นะคะ 1-5 สิงหาเท่านั้น รับได้อีกเคสเดียวนะคะ ครูขอเป็นปทุมธานี นครปฐม ราชบุรีนะคะ ครูขอเป็น 3 จังหวัดนี้ ครูรับอีก1เคส ใครสนใจนะคะ ติดต่อครูมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรครู 0800767621 นะคะ ใครอยากเรียนก็เข้ามาจองได้เลย หรือมาสอบถามก่อนก็ได้ค่ะ เรียนได้ช่วง 1-5 สิงหานะคะ มีรับได้แค่เคสเดียวเท่านั้น นอกนั้นเต็มแล้วนะคะ ของปลายเดือนกรกฎาคมก็เต็มแล้ว ครูจะไปตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคมนะคะ ไปสอน ที่กรุงเทพไปถึง 6 สิงหาค่ะ แต่วันอื่นเต็มหมดแล้ว เหลือแค่ 1-5 นี่แหละ ใครอยากเรียนสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะคะ